สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าเนาะพี่น้อง <coughs> หมอกหลาย อากาศเย็นค่ะพี่น้อง อากาศหนาวขึ้นมาอีกมื้อนี้ หนาวอีก หนาวกว่าทุกมื้อเลยจ้ะ เมื่อวานนี่ ช่วงบ่ายช่วงหยังมันร้อนเนาะพี่น้อง แต่ก็เจ็บคอจ้ะพี่น้อง เจ็บคอ เป็น <coughs> ไอเป็นหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้องจ๋า หว่างใดหนาวคักๆ บ่ได้เป็นหยังหลายเด้ วันนี้มันมีมื้อวานนี่เนาะ อากาศมันร้อน อากาศร้อนอบอ้าวอยู่สองมื้อ มื้อสองมื้อ มื้อเช้านี้มาอากาศหนาว หนาวค่ะพี่น้อง เบิ่งแต่หมอกว่ะ หมอกยังบ่จางอยู่เด้จ้ะ เป็นหวัดเลยค่ะพี่น้องจ๋า <coughs> ขออภัยจ้ะ <coughs> ไอเบิดคืนจ้ะ <coughs> เลยออกมาย่างกัน เลาะย่างหยังจ้ะ พู้นล่ะค่ะพี่น้อง หมอกเด้อนะพี่น้องจ๋า ป๊าด อันควันออกปากทวนๆ โลด มาติดเครื่องรถจ้ะ ติดเครื่องรถ เผาขยะเผาหยังให้เรียบร้อยพร้อมแล้วพี่น้อง <coughs> ก็เลยย่างเลาะ เลาะมาเบิ่งต้นมะม่วงต้นนี้อีกเหรอ บ่ทันได้เป็นดอกอยู่จ้ะ ต้นเนี้ย มะพร้าวต้นนี้ก็ปลูกใหม่ นี่ค่ะ มะม่วงก็บ่ทันได้เป็นดอกอยู่พี่น้อง <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพแม่เด้อจ้า ขนาดเตยว่าเป็นคนที่ไอ้นั่นแล้วเด้นะพี่น้อง ไอเบิดคืนเมื่อวานน่ะ ไอมาแต่เมื่อวานนี่แล้วพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ แต่ไอมาแต่เมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนนี่ก็ไอนอนบ่ได้เลยอะ เมื่อคืนเนี่ย <coughs> ตื่นเช้ามาเทิงน้ำมูก <coughs> ขออภัยจ้ะพี่น้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้อง <coughs> สู่ผู้สู่คนจ้ะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพิ่นว่า รอต้นไม้ อันนี้กำลังจะออกดอก ออกดอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เห็นดอกช่อหนึ่งอยู่ ย่างเลาะต้นมะม่วงทางนี้พี่น้อง ทางหลังร้านกาแฟจ้ะ มา ยังมาเผาขยะแล้วก็เลยย่างเลาะเบิ่งต้นไม้ไปนำจ้ะ <coughs> โอ้ยเนาะ อันนี้ต้นคูน ปีนี้ต้นคูน ช่วงที่มันออกดอก ช่วงแมงอันนั้นหลายๆ แหมพี่น้อง แมงจีนูนติ ปีนี้แต่บ่ได้เก็บแมงจีนูนจ้ะ ปีก่อนน่ะแมงจีนูนหลายหลาย <coughs> แมงอีนูนนี่เต็มใบย้อยลงมาเบิดพี่น้อง นำต้นบักม่วง ต้นดอก ต้นคูนเนี่ยจ้ะ เต็มเบิดเลย ปีนี้บ่มี ม่วงต้นนี้ก็บ่ทันได้มีดอกจ้ะ หลังร้านกาแฟแต่เนี่ย ยังไม่มีดอกคือกันจ้ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า นี่บริเวณตรงนี้ที่เป็นบ้าน ที่เป็น เดี๋ยวบอกพี่น้องก่อน บอกกับพี่น้องก่อนเนาะ แต่ว่าเต้จะเฮ็ดอันหม่องนั่งพักคือเก่าหั้นแหมพี่น้องเนาะ เอามาไว้หลังร้านเนาะจ้ะ <coughs> เอามาไว้หลังร้านเนาะ นั่งพักส่วนตัวเจ้าของจั่งซี้แหมพี่น้อง หรือว่าผู้ใดมาก็อยากมาพักก็ได้มานั่งได้จั่งซี้นะ บ่รู้ว่ามันส่ำใดนะพี่น้อง หลังหนึ่งบ่รู้ว่าแพงเท่าใดเนาะ เพราะว่าอันเก่าน่ะซื้อมา อันเจ้านั้นเพิ่นเฮ็ดแพง <coughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง เผื่อได้เฮ็ด จ้ะ วันนี้จะเข้าไปซื้ออันนี้บาดที่เนี่ย เพราะว่าลุงเราว่างแล้วแหละ น่าจะว่างแล้วแหละ ซื้อท่อจากมื้อนั้นคุยกันไว้แล้ว บ่ซั้นก็สิให้ลุงเราซื้อออกมาพร้อม บ่รู้ว่าลุงเราสิได้ออกมาบ่ แต่ว่าเราน่าจะว่างแล้วนะ บ่เห็นเราว่าจั่ง อัน มีธุระทางใดเด้ล่ะเนาะพี่น้อง เราน่าสิว่างแล้วล่ะ <coughs> เดี๋ยวสิให้เรามาเบิ่งท่อนี่ให้พี่น้อง เดี๋ยวโทรหาเราอีกรอบนึงก่อน สิให้เราเอาอันข้อต่อมาพร้อม เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเรา โทรหาเราอีกรอบนึงก่อนจ้ะ เอ้า ต้นขี้เหล็กข่อยเป็นดอกแต่เหิงแล้วเนี่ยพี่น้อง จนเป็นหมาก <coughs> โอ้ย คันพี่มอดอยู่ พี่มอดเก็บดอกขี้เหล็กแกงเลยเนี่ย เก็บดอกขี้เหล็กแกงสู่เตยกินแล้วเนี่ย เตยต้มขี้เหล็กบ่จืดเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> เตยต้มขี้เหล็กบ่จืด พี่มอดต้ม เตยต้มจนว่าอันขี้เหล็กเปื่อย จนว่าขี้เหล็กอัน ไอ้นั่นซื่อๆ เปรี้ยวไปซื่อๆ พี่น้อง ขมๆ เปรี้ยวๆ ไปซื่อๆ พี่มอดต้มขี้เหล็กจืดแล้วก็ท้าวเงาะยายนุ่ย ต้มขี้เหล็กจืดพี่น้อง ต้มน้ำเดียวสองน้ำคือแบบกินได้เลยเห็นไหม <laughs> ท้าวเงาะยายนุ่ยกับอันพ่อใหญ่มอดพี่น้อง โอ้ย ไอบ่ส่วงบ่เซาพี่น้อง นี่ <coughs> พุ้น ต้าวลูกตาลก็เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วค่ะ ย่างเลาะด้านหลังทุ่งนา โอ้ ขี้เหล็กเป็นดอกเต็มแล้วว่ะ อันนี้ต้นบักหว้าใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ต้นบักหว้า ปีก่อนพุ้นถืกไฟไหม้ ว่าแม่นมันตายแม่พี่น้อง <coughs> ว่าแม่นมันตายแล้วเนี่ยนะจ้ะ เนี่ย ต้นบักหว้าต้นเนี่ย ว่าแม่นมันตายแล้ว ว่ามันขึ้นมาอีกเสยอยู่ แต่ว่าต้นที่ตายคืออัน ต้นใบมะกรูดเลย ต้นบักใหญ่อยู่เนี่ย ตายเบิดเลยจ้ะ แล้วเอาต้นน้อยมาปลูกแล้วพุ้นน่ะ แต่มันก็บ่ทันได้ใหญ่อยู่จ้ะ อันนี้หม่องฝังทองมี <laughs> หม่องนี้ฝังอัน รัตนาจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย เสียงก็ได้ เป็นหวัดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เป็นไอแล้วเป็นมีเสลดนั่นเห็นไหมจ้ะ <coughs> อากาศมันแห้ง บ่มีหยังค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพค่ะ รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ร้านกาแฟเตยก็เปิดคือเก่าจ้า ร้านกาแฟ ออเดอร์ส้มเนื้อส้มหมูเตยก็เปิดรับคือเก่าจ้าพี่น้อง ท่านใดสนใจส้มเนื้อส้มหมูทักเข้าไปที่เพจส้มหมูคำมอดเด้อพี่น้องเด้อ แพ็คละ 100 หนึ่งแพ็ค สำหรับส้มเนื้อหนึ่งแพ็คมีสามห่อน้อยจ้ะ ส้มหมูมีสี่ห่อต่อหนึ่งแพ็คจ้า <coughs> แหนมหมูสามชั้น พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้าไปเด้อจ้า แล้วก็ฝากร้านกาแฟวิ่งเว้าไว้นำแน่ จั่งใดก็พบพ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้า โอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง ลูกค้าเยอะๆ ขายของขายดีๆ เด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ อย่าจนเด้อ สาธุ สาธุ สวัสดีจ้า